3 อันดับเบ็ดที่โหดที่สุดในเกม จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดระวังโดน หากใครสนใจไก่เบ็ดก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ด้วยนะ อันดับที่3 Seraphic Rod ค่า stat ของเบ็ดนี้เนี่ยรวมๆแล้วก็ถือว่าดีไปหมดเลยแล้วนะ โชคก็ดีด้วย แถม max กิโลในการจับปลาเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่จำกัดเลยทีเดียว ตัว passive เองก็เพิ่มโอกาสในการได้ปลากลายพันธุ์ด้วย ใครอยากรวยต้องมีติดตัวไว้เลยแล้วนะ อันดับที่2 Zeus Rod อันนี้เนี่ยอาจจะเกินความคาดหมายไปหน่อยแต่จริงๆ แล้วเป็นเบ็ดที่สามารถฟาร์มเงินได้โคตรเยอะ ตัว stat ของเบ็ดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีในระดับทั่วไป แต่ว่า passive มันเนี่ยทำให้พื้นที่รอบๆมีโอกาส 20%ที่จะเกิดฟ้าผ่า ซึ่งส่งผลให้มีโอกาสเพิ่ม 90%ที่จะตกปลากลายพันธุ์แบบ Electric Shock ได้ปลา type นี้เนี่ยค่าตัวคูณ 3.5 เท่าเลยแล้วนะ และอันดับที่ 1 Ethereal Prism Rod เรื่องค่า stat ของเบ็ดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าครอบคลุมเก่งเจ๋งในทุกๆด้าน แถม passive เองก็ทำให้ร่ำรวยมากกว่า Zeus Rod อีกอะนะ เพราะว่าเพิ่มโอกาส 50%ในการจับปลากลายพันธุ์แบบ Prismize ได้ ซึ่งค่าตัวมันเนี่ยคูณ 8 เท่าเลย แล้วเพื่อนๆชอบใช้เบ็ดอะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ และนี่คือ